ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งต่อยกันอีกแล้วว่ะเอาไงดีวะเพื่อน
สงสัยต้องไปแจมกับพวกแม่งด้วยว่ะ เฮ้ยพวกแม่งไปต่อยกันที่ไหนวะไอ้สัตว์
เห็นไม่บอกไม่จะต่อยที่นี่เลย
เหรอเดี๋ยวกูไปแจมแม่งเองพวกเนี้ยไอ้สัตว์
เออโชคดีเพื่อน
เออ
เฮ้ย ได้ข่าวว่ามึงจะต่อยกันเหรอวะ
เออทำไมวะ
เฮ้ยแล้วมึงต่อยกันเรื่องอะไรวะ
แม่งแย่งหญิงกูไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูอยากรู้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งไปต่อยกันที่ไหนวะได้ข่าวว่ามันเปลี่ยนที่อ่ะ
อ๋อ แม่งไปต่อยกูเห็นแม่งบอกว่าไปต่อยกันที่สเตเดียมตรงข้างตรงสะพานเหี้ยนั่นน่ะ
เหรอโอเคแค่นั้นแหละ
มึงแย่งหญิงกูเหรอไอ้สัตว์
ทำไมวะไอ้สัตว์
ของกูอะควยแหละ
ก็กูได้ก่อนอะ
มึงจำไว้อย่ามาแย่งผู้หญิงกูอีก
คิดว่ามึงเจ๋งเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยจมกองตีนแล้วยังมาปากดีนะมึง
เฮ้ยพวกมึงไหนไอ้สัตว์
พวกมึงต่อยกันเหรอวะสัตว์ เฮ้ยมึงไปตามไอ้โมเดี๋ยวกูดูเหี้ยนี่เอง
เออ
เฮ้ยเป็นไรวะเพื่อน
ไม่เป็นไรตามมันไปเลย
อยู่ได้ใช่ไหม
เออตามมันไป
เฮ้ยมึงอยู่ดิเฮ้ย อยู่ดิสัตว์ เฮ้ยมึงหยุดก่อนดิ หยุดดิสัตว์เจ็บแม่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหยุดดิสัตว์
หยุด ไปไหนวะ ไปไหนวะไอ้สัตว์ฮะ ปล่อยกู เฮ้ยกูจะให้พวกมึงสองคนสู้กัน
แล้วจะสู้ยังไงกูไม่มีอาวุธ
เพื่อไม่ให้มึงเสียเปรียบกูจะให้ไม้มึง
จำไว้โรงเรียนเนี้ยไอสัตว์กูคุมไม่ใช่มึงไอควาย
เฮ้ยเย็นนี้กินเหล้าไว้เพื่อน
กินดิ
ทำกูไว้เยอะ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยสาวสาว
อะไร
สาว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 
เรื่องนี้ก่อน ที่มึงคุยกับกูก่อน มึงคิดว่าไอ้เหี้ยเฟียสกับไอ้เหี้ยโมมันจะมาต่อยกันอีกปะวะ
แต่ความคิดกูนะเว้ยกูว่ามันก็อาจจะเว้ยเพราะว่ามันโดนหนักเหมือนกันวันนั้นอ่ะ
เหรอ ว่ามันต่อยแน่วะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้50-50
เออกูว่างั้นแหละไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ยนั่นมันไอ้เฟียสนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงจะไปไหนวะไอ้สัตว์ เฮ้ยพวกมึงจะลุมมึงกูเหรอ
เฮ้ยเฟียสเป็นไร
โดนเฮียโมเฮียตุนต่อย
ต่อยเมื่อกี้เหรอ
เออ
เอามึงลุกมา ถ้ามันทำมึงอีกเดี๋ยวมึงบอกกู เร็ว ไปเลย
โย่โย่เพื่อนเปียส
อืม
ได้ข่าวว่าโดนต่อยมาวะ
เออดิ แล้วมึงรู้ได้ไงวะ
ไอ้เจ้าโฟบอกกูมา
อ๋อไอ้เฮียโฟกเป็นไหนวะ
เห็นแม่งบอกแม่งจะไปข้างนอกไปไหนแม่งไม่รู้ไปเอาตูดเมียแม่งมั้ง
อ๋อ
มึงจะเอาไงต่อวะ
กูรอ ลุมแม่งอ่ะ
หรอ
เออเรากูมีพักพวกอ่ะ
เฮ้ย เอาพวกเลยเหรอวะ
เออ
จะหาได้เหรอวะชาติเนี้ย
รู้อ่ะถ้ากูหาไม่ได้แม่งเจอกูแน่
หรอ
เออ
จะเอาไงสองคนเหรอไอโฟอีกคนหนึ่งสามเหรอ
น่าจะใช่วะ
หรอ คิดว่าสู้ได้ไหม
สู้ได้แล้ว
เอองั้นก็แล้วแต่มึงเลยกูไปละ
เออ bye bye เพื่อน เฮ้ยเฮียใครทักมาวะ เฮียอะไรเนี่ย มึงอะอยากเกิดก็เปิดมาไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์กูต้องต่อยแม่งคนเดียวแล้ว เฮ้ยโป๊กฝากกระเป๋าหน่อยดิ
มึงจะไปไหนอะ
ต่อยเฮียโมดิ
เอาไอ้สัตว์ แล้วกูต้องไปด้วยไหมเนี่ย เอ้ยกูไม่ไปดีกว่า กูนั่งเล่นอยู่เนี่ย
จะมาเหรอลูกตุ๊ดไหนเหี้ยถ้าแม่งไม่มานะ แม่งอ่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูมาตามนั้นมึงแล้ว ยังไม่จบไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เล่นทีเผลอนะมึงไอ้สัตว์รอพวกกูมาก่อนนะมึงไอ้เหี้ย
เหี้ย ได้ข่าวว่ามึงต่อยชนะเยี่ยโมอ่ะ
เออดิ
เหี้ยมึงแม่งโก้จริงว่ะชนะกูได้ปะเนี่ย
เออ ไม่รู้ เออ
ไปเอายังไงถึงชนะมันได้เอาตูดทางไหนทางปากทางคุย
พ่อมึงอะก็ตอนแรกไม่ทักกูมาเว้ยมึงอะอยากเกิดก็เปิดมากูเลยเดินไปเปิดแม่งที่มอทอนเลยเออ
ใช่อ่ะ ที่มหาลัยเลย
เออ
เยี่ยคนแล้วอาจารย์ในมหาลัยไม่ด่าไม่เห็นนะหรือว่าเขาไปกันหมดแล้ว
ไม่ด่า เขาไม่เห็นเขากลับหมดแล้ว
แม่งไปนั่งเล่นอยู่มหาลัยอ่ะ
เออ
เจอแม่งเลยเข้าไปสวนแม่งไงฮะ
เออเฮีย
จะบอกมึงติด location ไว้ที่โทรศัพท์มัน
เออกู ตอนแรกแม่งต่อยกูล้มเลยแล้วกูเดินไปเปิดแม่งเลยตอนแรกแม่งต่อยตอนแรกกูไปเปิดมันแล้วมันก็ต่อยกูล้มแล้วพอมันหันไปกูเล่นทีเผลอแม่งเลย
เนี่ยมอไซค์เท่สัตว์อ่ะ
เออ เออเยี่ยมดูดิ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
โอเค
เออว่าแต่ไอ้เหี้ยโฟกมันไปไหนของแม่งวะ
วู เออเฮียมันเป็นไหนวะ เออนั่งรออย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งก็มาเองอ่ะ
เออ
เออ
เอ้ามึงทำเหี้ยกันวะ
เห็นนี่เล่นโทรศัพท์อยู่
เออ เออเหี้ย
ไปไหนมาเนี่ย
กูไปแอบฟังแม่งมาไอ้เหี้ยโม มันจะรวมพวกไปตีมึงอะ
เหรอ
เอาแล้วโอ้ไอ้เฟียส
มันบอกเหี้ยมึงเล่นทีเผลอ
เออ
เออ ไอ้เหี้ย
ใช่กูเล่นดีเผลอแม่ง
โม้ไปอย่างดีสัตว์กูได้ยิน เหี้ยอะไรอะ
เอาแล้วเฟียส
ที่แม่งกำลังเดินหันหลังอยู่แล้วมึงเดินไปต่อยแม่งแล้วมึงก็วิ่งหนีมา
เฟียสมึงโดนแน่เฟียสไอ้สัส
เออมาดิกูไม่กลัวหรอก
ฮะ โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์มึงมีพวกหรือเปล่า
มี
ใครอะ
แถวบ้านกูเต็มเลยเห่าตลอดเลยนะข้างบ้านกูอะ
ไอ้เหี้ยเจ้าถิ่นไอ้สัส
พ่อมึงอะไอ้สัตว์
เออเจ้าถิ่นไงตัวเปิดอะ
โอ้พระเจ้าหมามึงจะ
เห่าก่อนได้เปรียบอะเข้าใจ
โอ้โห เห่ากันได้เปรียบ
ขนาดนั้นเลย
เออ
เดี๋ยวมึงก็วิ่งหนี
กูไม่วิ่งหนีหรอก
เออไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
ปล่อยลูกน้องกูกัดอะ
ใครที่
เจ้าถิ่นมึงเจอเจ้าถิ่นยังไงก็หนี
มึงจะหาพวกในโรงเรียนนะ
เออเดี๋ยวรอกูหาก่อนเดี๋ยวแม่ง
เออ
เดี๋ยวรอมันพร้อมกัน
แล้วมันบอกมันจะมาตอนไหน
น่าจะประมาณอีกสัก2 วันมั้ง
2 วัน
น่ะ
มึงจะรวมพวกทันเหรอ
หมาดีดหมาดีด น่ะ มาแล้วเยอะแล้วมาแล้ว
ไปดีกว่าไปเข้าน้ำไป
เข้าน้ำหน่อยไหม
แล้วพวกมึงจะเอาไงต่ออ่ะ
ไม่รู้อะ
ว่าต้องหาพวก เพราะแม่งน่าจะมีเยอะแน่
เปลี่ยนเสื้อตรงนี้เลยเหรอไอ้สัสเกิน
เออ กูโหดพอ
ใส่เกงเข้ามาไม่ว่าอะไรหรอก
เฮ้ยเหี้ย เอ้าเฮ้ยไฟดับไหมวะ
สัส
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไปไหนไม่วะ
เฮ้ย
แน่ ไอ้คนเหลี่ยมไอ้สัส
อะไรวะ ไม่เอา ไอ้เหี้ย
เฮ้ยว่าห้องสุดท้ายเลยแหละเหี้ยห้องนี้แหละไอ้สัส
ห้องนี้วะ
กูว่าห้องนี้แน่ๆเลยว่ะ
เออ
ลองถีบเขาดิ
ลองดูไหมล่ะ มึงอาทีบเลย
เอาตู้ดิ
เฮ้ย กูยังคิดไม่เสร็จเลยเข้ามาทำไม
โอ้ยเหี้ยเรื่องแค่นี้ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยกูเหี้ยตั้งแต่ไอ้สัตว์โอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
กูทำไมก็ไปดีสัตว์ออกเลย
วันนี้วันของกูแล้ว เตรียมพวกไปเยอะไอ้เหี้ยเจอกูแน่สัตว์เฟียสเหี้ย ฮัลโหล มึงเตรียมพวกยัง เออเตรียมมาเยอะเลยนะแต่ตอนเย็นกูจะพาไปต่อยกับแม่งไอ้เหี้ย เออโอเค
เสียงเหี้ย
โอ้ไอ้แม่ เหี้ย เปียส
ฮะ
มึงหาพวกมึงได้ยังอ่ะ
ยังเลยว่ะ
ยังเหรอ
เออ
แม่แล้วถ้ามันกระทืบเอ้ยมันกระทืบมึงอ่ะ
ก็วิ่งหนีดิเหี้ยเราเหี้ย
ไม่หนีมึงคิดว่ามึงวิ่งหนีพ้นเหรอ
เออ ไม่รู้
ตัวมึงอย่างกับควายไอ้สัตว์
วิ่งไปก่อนเถอะเดี๋ยวก็รอดเนี่ย ไปเนี่ยทางไหน
น่ะ กูว่านะ มึงรีบหาซะ
เออรู้ว่า
หายเจอหายทัน ไม่ทันอ่ะ หนีไม่พ้นหรอกไอ้เหี้ยถ้ามันลุมอ่ะ
เออเชื่อกูยังไงต้องพ้นถ้ามันมา
เออกูเชื่อมึงแล้วกัน
ไปเข้าเพลงต่อ
เหี้ย
พี่อยากเป็นสไปเดอ
ไอ้พวกมึงอะไอ้สัตว์พวกไม่ต้องทักห้องเดินมาไอ้เหี้ย
ร์แมน มึงเจ๋งเหรอ ไหนดีวะ
เอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งมาเร็วที่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยปุ๊กแม่งโดนไอ้โมเปิดดิ
ใช่เหรอที่ไหน
เออ เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ไม่แก้น่ะ
เออ
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยมึงอ่ะ
ทำไม
หยิบไม้ก่อน
ก่อนเลยดิ เฮ้ยเหี้ยเป็นไรวะเนี่ย โดนหนักอยู่ไอ้เหี้ยแม่ลุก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 เร็ว ไปเหี้ยไป เออ ลุกแม่เฮ้ย
มึงลุมไอ้สัตว์ ทำไม ฮะ ทำไม
เป็นเหี้ยไอ้สัตว์ มันเหี้ยมึงจะต่อยทำไมฮะมึงทำเพื่อนกูอะ มันเหี้ย ฮะ
ทำเพื่อนกูเหรอ
มึงต่อยทำไมต่อยเพื่อนกูไหม มึงตอบมาดิ
กูต้องการแก้แค้น
แขนใคร อย่าไปยุ่งกับเพื่อนกูไอ้สัตว์
So what we get drunk, so what we smoke weed. We're just having fun. We don't care.